สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดีมวันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่บ้านเออเรอร์ 24 ชั่วโมงกัน
อยู่บ้านเออเรอร์24 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ นี่บ้านหลังนี้นะคะ เราจะใช้ชีวิตอยู่กับเออเรอร์นะ
จะใช้ชีวิตอยู่กับเออเรอร์นะครับนี่คือบ้านหลังใหม่ของเออเรอร์นะหลังนี้ยังไม่เคยรีวิวเลย
ใช่ ยังไม่เคยรีวิวเลย
ใช่
มาดูกันนะครับว่าบ้านของเออเรอร์เนี่ยเขาจะมีอะไรมั่ง option เขานี่นะครับในบ้านนะครับก็จะมีพัดลมแล้วก็โอ้โห
แอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยแต่ว่ามันเล็กค่อนข้างจะเล็กอยู่นะ
เล็กมาก
แล้วก็สิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำคืออะไร
สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออาบน้ำให้เออเรอร์ค่ะ
อาบน้ำให้เออเรอร์ก่อนนะครับ
ใช่ นี่
ดูเออเลิกก่อน
นี่
เพราะว่าเออเรอร์นะไปทำงานถ่ายคลิปมาดู
โอ้โห
ใช่จกกระปุกหมดแล้วกระปุก
ตอนนี้นะครับเวลาประมาณนี้เลย 4:30 ถ้าพี่ดีมจะอยู่24 ชั่วโมงก็คือต้องออกมา 4:30 พรุ่งนี้เลยนะ
โอเค
หนูว่าแบบนอนคืนนึงก็พอไหมอ่ะ
แล้วแต่เดี๋ยวรอดูนะครับว่าพี่ดีมจะทำได้หรือเปล่าอยู่ในบ้านเออเรอร์24 ชั่วโมงนะครับ
อยู่บ้านอ่ะคือจะต้องกินกับเออเลอร์นอนทำกิจกรรมกับเออเลอร์ทุกอย่างเลยนะ
ใช่ คือถ้าเข้าไปแล้วนี่คือห้ามออกจากรั้วนี้มาเลยนะ
ใช่ ถ้าอยากได้อะไรนะโทรบอกเลยเดี๋ยวเอามาให้
เดี๋ยว แล้วถ้าเกิดปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำทำไงอ่ะดีมอ่ะ
ก็ต้องทำเหมือนเออเลอร์
ทำเออเรอร์เหรอ่
ใช ต้องไปเข้าห้องน้ำคนนะ ไม่ต้องทำเหมือนเออเลอร์นะ
อ๋อ อนุโลมให้ได้นิดนึง
อืมโอเค
ก็เดี๋ยวจะให้พี่ดีมนะครับเข้าไปในบ้านเออเรอร์ประมาณสัก 2 ทุ่ม
อืม
แล้วก็ไปนอนกับเออเรอร์ทั้งคืนเลย
ได้
ตอนเช้าก็น่าจะได้แค่เช้าแหละเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ดิมก็ต้องทำงานนะครับ
เออ ใช่
จะเป็นการนอนกับเออเรอร์1 คืน
อืม
โอเคถ้างั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือไป
อาบน้
อาบน้
<laughs> อาบน้ำก่อนเลยโหมองหน้าเลยพอบอกอาบน้ำ
ำ
ตอนนี้นะครับพี่ดิมก็อาบน้ำให้เออเรอร์เรียบร้อยแล้วนะโอ้โห
ใช่แล้ว
ขาวจั๊ว
ไหนฟันดู
หอมไหม
โอ้ไม่เหม็นเลยค่ะ
อืมยังหอมอยู่
หอมอยู่
คืนนี้จะได้นอนกับแม่ๆทั้งคืนเลยนะ
ใช่ แล้วนอนกอดกันกลมเลย
ถ้าพี่ดิมก้าวขาเข้าไปในห้องแล้วประมาณ 2 ทุ่มนะ
ได้
โอเคเดี๋ยวให้ดิมไปเตรียมตัวทำธุระ
เตรียมตัว
ใส่ชุดนอนลูกเป็ดอะไรมาก็ได้มานอนกับเออเรอร์
รอเลยใส่ชุดนอนรอเลย
แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันตอนคืนอุ้ยนอนรอเลยเหรอ
นอนรอเลยหมดแรงหมดแรง
ได้หมดแรงเลยอาบน้ำ
อาบน้ำหมดแรงทั้งคนทั้งหมา
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนพี่ดีมนอนเลย
ได้
พี่ดีมก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
อาบน้ำแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะไปนอนกับเออเลอร์ในบ้านแล้ว
โอ้โหเออเลอร์นอนรอเลยเนี่ย
นอนรอเลย เปิดแอร์รอเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 2 ทุ่มพี่ดีมจะต้องออกมาตอน 8 โมงเช้านะโอเคเปล่า
ได้โอเค
นี่พี่ยังไม่เคยเข้าไปในบ้านเออเลอร์เลยนะ
บ้านเออเลอร์จริงๆอ่ะ มันแคบมาก
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปดูแล้วโอ้ยโอ้ย
อันนี้ได้อยู่
เออเริ่มเหมือนว่าจะออกไปแล้วนะ
เออเริ่มมา นอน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 ด้วยได้ไหมคะคืนนี้
นี่นะครับเรามาดูภายในบ้านเออเรอร์นี่คือร่องรอยนะครับ
ใช่ ที่เออ
ที่เออเรอร์ได้ทำไว้
เออจะแหกออกไปนะคะ <laughs> เวลาเราปิดฮะ
ดีม ตอนเช้าถ้าพี่เจอดีมขอให้ดีมหูอยู่ครบนะ
โอเคเออเรออย่าแทะหูนะพี่นัทว่ามีน้องๆอยากจะนอนกับเออเรอไหม
ถ้าใครอยากนอนกับเออเรอร์ก็บอกพี่ดีมได้
เดี๋ยวเราจะมานอนกับเออเรอกันนะอ้าวเออเรอเหรอ
เอ้า
หายไปแล้ว
เออเรอร์หัวหายไปแล้ว
เออเรอ ตื่นเต้นน่ะตั้งแต่เลี้ยงเออเลอร์มานะนี่ก็แบบหลายเดือนแล้วอะเออเลอร์มาตั้งแต่
เออเรอร์น่าจะ7 เดือนป่ะ
ใช่
ประมาณนั้น
ประมาณ7 เดือนเนี่ย ยังไม่เคยนอนกอดกับเออเลอร์เลยนะเพราะว่าเออเลอร์มาถึงก็ตัวใหญ่แล้ว เอาขึ้นที่นอนไม่ได้นะ
แต่ว่าตอนนี้คือเออเรอร์หลับไปแล้ว
หลับแล้วแต่ว่านี่นะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้นอนกอดเออเลอร์โอ้ย
เปิดประสบการณ์ใหม่ของชีวิต
โอ้ยโอเคเราอยากให้เปิดพัดลมด้วยเหรอแค่นี้ก็เย็นพอแล้วละ เออเลอร์มันกลัวพี่นะ
เออเรอร์มันแปลกใจด้วยแหละ
เออเลอร์มา นอนกอดกัน
อ่ะเดี๋ยวปล่อยพี่ดีมอยู่กับเออเลอร์ไปก่อนรอดูสถานการณ์กัน
รักกันก่อน
นี่นะครับน้องๆตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ดีมว่าเป็นไงบ้างโอ้ตอนนี้พี่ดีมเหมือนจะยังไม่หลับ มา พี่ดีมเป็นไงบ้าง
เออเลอร์หลับไปแล้วนะคะหลายงีบ
เออเลอร์หลับไปแล้วเหรอ
แต่ที่สำคัญพี่นัท
ทำไม
ดิมได้กลิ่นเหมือนเออเลอร์ตดด้วยอ่ะ
เออเลอร์ตดเหรอโอ้โห
เหม็นมากเลยอ่ะ
แล้วเออเลอร์ตดทำไมเนี่ยฮะโอ้โห
เออเลอร์แบบว่าเป็นหมาที่แบบว่าเวลานอนเราชอบตดอ่ะอยู่ในรถก็ตด
ดูหน้าดิหน้าเหมือนสำนึกผิด นี่นะครับกับข้าวของพี่ดีม ดีม นี่พี่เสียสละเลยนะเนี่ยพี่กะว่าพี่จะซื้อมากินเอง
อะไร อะไรอ่ะ
พี่เสียสละให้ดีมเลย
เดี๋ยวพัดลมจะเป่าหัวดิ
เอาพี่ไม่ได้ให้เลอนะ
ดิมคิดว่าเออเลอร์น่าจะอยากกินด้วยแน่เลยอ่ะ
กินเสร็จแล้วก็น่าจะได้นอนกันแล้วนะ
โอ้โห เออเลอร์ ขนมปัง
โอ้โห จะกินเยอะนะดีมเดี๋ยวอ้วน
ว่าน่าดูเลย
โอเคถ้างั้นพี่ไปแล้วนะ
โอเค
ช่วยแค่นี้ เหมือนเออเลอร์จะอยากกินด้วยนะ
พี่นะ
พี่ว่าดีมไม่น่าจะได้กินดีแล้วนะ
โดนเออเลอร์ยังเออเลอร์นั่งลงก่อนนั่งลง
เออเลอร์กินข้าวแล้วไม่ใช่หรอ
มันจะกินให้ได้เลยอ่ะนั่งลงเออเลอร์
เออเลอร์เลียปากเหรอ
เอาไงดีอ่ะขนมปังอ่ะก็ต้องแบ่งมาหนอ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ดีมแล้วกัน
เออ นี่แค่ขนมปังนะมันมีไอ้นั่นอีกอะทดลองอะไรที่พี่ซื้อมาเออ อืม โอเคอยู่กันสองคนนะพี่ไปแล้วนะ
โอ้โหตอนนี้พี่ดีมกับเออเรอร์เขายังไม่นอนกันเลยนะเนี่ยพี่ให้ของกินไปตั้งนานแล้วนี่ยังไม่นอนกันอีกเหรอ
ยังก็ดีมหิวใช่ไหมดีมก็เลยลุกมากินสุดท้ายดีมกินได้แค่ไม่กี่คำเองโดนเออเลอร์แย่งกินทุกคำเลยอ่ะ
เออเรอร์ยังกินหมดแล้ว
ใช่เนี่ยเหลือ2แผ่นสุดท้ายเนี่ย
โอ้โหจะได้นอนกันไหมเนี่ยคืนนี้พี่ว่าถ้าเออเรอร์ไม่ได้กินเออเรอร์น่าจะนอนไม่หลับแล้วแหละ
ดูสายตา ดูสายตาเออเลอร์คือตอนแรกมันก็หลับอ่ะพี่แล้วพอดิมแกะใช่ไหมมันตื่นเลยอ่ะมันลุกขึ้นมาแบบอย่างไวอ่ะ
โอ้โห ตอนแรกนอนไปแล้วเหรอ
ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โห
ย โอ้ย
สโลแกนของเขาคือเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ
ใช่
ปกติเออเลอร์นี่นอนกี่ทุ่มกี่ยามเนี่ย
นอนดึกนะเพราะปกติกลางคืนเออเลอร์จะชมจันทร์ เออเลอร์จะกินโอ้ให้น้องกินดีกว่าเอ้
โอ้
ย
ยเออเลอร์เป็นหมาหรืองูเนี่ยฉกเร็วขนาดเนี้ย
ถูกเก่งมากพอแล้วนะหมดแล้วบอแบเข้าใจไหม
หมดแล้วแม่ก็ไม่ได้กินแล้ว
เออนอนเลยนอนพอ นอนนั่งลง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่ดีมไปเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะเออเลอร์ต้องเข้าห้องน้ำไหม
เออไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเออเลอร์ฝากดีไปเข้าห้องน้ำ
ระวังเออเลอร์ฉี่รดที่นอนสุดห่วงของดีมนะ
<laughs>
พี่จะปิดประตูแล้วก็ล็อกแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวดิจะนอนกอด
ถือว่าเรียบร้อยเลยนะ
ดิจะนอนกอดเออเลอร์ทั้งคืนเลย
โอเคบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย
นี่นะครับ ก็เดี๋ยวรอพี่ดีมนอนนะน่าจะอีกสักพักหนึ่ง
ทุกคนคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตีหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ดิมกับเออเลอร์ก็จะนอนแล้วเนาะแล้วก็คืนนี้นะคะก็ฝันดีนะเดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะคะ ปิดไฟก่อนโอ้ย
นี่นะครับน้องๆตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆนะพี่ดีมกับเออร์เลอร์ก็น่าจะหลับไปแล้วพนัทก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องรีบมาตอน8 โมง วันนี้ถือว่านอนดึกมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาส่องดูดิ ว่าเขาหลับกันหรือยังแต่เขาปิดไฟแล้วน่าจะหลับแล้วนะ โอ้หลับไปแล้วทั้งคู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เลยตอน8 โมงนะครับ ต้องล็อกไว้ด้วยเดี๋ยวพี่ดีมแอบหนีออกมา
ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ8 โมงเช้าแล้วนะแล้วตอนนี้พี่ดิมก็คือเพิ่งตื่นแต่ว่า เออยังไม่ตื่นเลยดูดิ เออเลอ โอ้เลอตื่นแล้วนะ แล้วตอนนี้นะพี่ดิมก็ปวดฉี่มากนะคะเดี๋ยวรออนัทมาเปิดให้เนาะ
เดี๋ยวมาดูว่าพี่ดีมกับเออร์เลอร์นี่จะตื่นหรือยังครับ8 โมงนี่เกินมานิดนึงแล้ว8 โมงกว่าแล้วเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะตื่นแล้วเขาตื่นขึ้นมานั่ง ฮัลโหล
โอ้รอตั้งนานแล้วเนี่ยพี่ไหนบอกจะมา8 โมงไง
มันสายไปนิดนึงเป็นไงกันบ้างเมื่อคืน
ตื่นแล้วนะคะแล้วก็เมื่อคืนนะ Dream ก็ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เพราะว่าเออเรอร์กวนทั้งคืนเลยใช่
เลิกปวดเหรอ โอ้โหแล้วมีฉี่รดที่นอนปะเนี่ย
ไม่มีนะแต่ว่าถ้าพี่มาช้ากว่านี้ Dream คิดว่าไม่คนก็หมาแล้วแหละ <laughs> ฉี่
ปวดฉี่แล้วใช่ไหมไป
แน่นอน ใช่
งั้นออกมาก่อนออกมาได้แล้วเลิก
มาเออไปเร็ว
โอ้โหบิดขี้เกียจ
ปิดขี้เกียจด้วยทำไมอ่ะ
มาแล้วไปทำธุระส่วนตัวก่อน
เนี่ยเออเลอร์
อ่ะหลังจากที่เราทำธุระกันเรียบร้อยแล้วนะเราจะมาคุยกันหน่อยสัมภาษณ์หน่อยดิเมื่อคืนมันเป็นยังไงบ้าง
เมื่อคืนนะคะพี่ดิวกับเออเลอร์นะก็ได้นอนกอดกันนะคะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านเออเลอร์นะ
เดี๋ยวไว้รอน้องๆคอมเมนต์ก่อนว่าชอบให้พี่
โอเค
Dream ทำแบบนี้จะให้พี่ Dream อยู่จริงๆเลย24 ชั่วโมงถึงขั้นแบบลางานมานอนกับเออร์เลอร์เลย
ได้ดิวก็ชอบนะ
โอ้โห
แม้ว่าบางทีเออเลอร์จะเบียดบ้างแล้วก็เออเลอร์จะแย่งกินข้าวบ้างบางทีแต่ก็รักเออเลอร์เหมือนเดิมคลิปนี้นะคะพี่
โอ้โห
Dream กับเออเลอร์นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบที่พี่ Dream มาทำคลิปกับเออเลอร์อย่างนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไปอาบน้ำได้แล้วทั้งคู่เลย คนต่อไปที่จะได้มานอนในบ้านเออร์เลอร์
คือเซนนั่นเอง
คนนี้นอน24 ชั่วโมงได้แน่นอนเพราะว่าเขาว่าง
ใช่ ดูดิเออเลอร์กอดได้เออเลอร์ตัวเท่าเซนแล้วอะ
เออ เลอทับเขาอยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ผมลุกไม่ขึ้นอ่ะอา
เออเลอร์ตัวใหญ่กว่าเซนแล้วอะ
โอ้โห
ช่วยผมด้วย
ดูดิ
เอา ดู เหมือนไม่ได้สนใจเหมือนไม่รู้ว่าทับอะไรอยู่แล้วดูขาเขา
<laughs> ใช่ โหตัวใหญ่มากเห็นไหมเออเลอร์ตัวใหญ่กว่าเซนอีกนะ
เอา
เอาลุกไหวไหม
กดเลยมันกดเลย
ดูรักทุเลโอ้โห
ตัว
โอ้โห
เท่ากันเลยอะ